บ้านแมวบ้านเราสวัสดีค่ะ ทักทายกันเหมือนเดิมนะคะ ส่วนส่วนข้างบ้านเราก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะคะ เด็กๆก็ออกมานั่งชมนกนั่งเล่นกันข้างบ้านเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็ออกมาดูแลต้นไม้นิดนึงนะคะ อันนี้เป็นกระถางเดซี่ที่แม่ซื้อมาเมื่อตอนสัปดาห์ที่แล้วนะคะ น้องดอกเริ่มเหี่ยวบ้างแล้วนะคะ เราก็เลยต้องมาตัดดอกที่น้องเหี่ยวออกไปนะคะ เพื่อที่จะให้น้องแตกยอดขึ้นมาใหม่ แล้วก็มีดอกขึ้นมาใหม่เพิ่มค่ะ กระถางนี้ก็จะเป็นเดซี่ม่วงพันดอกใหญ่นะคะ ส่วนอีกกระถางก็จะเป็นเดซี่ญี่ปุ่นค่ะ เดซี่ญี่ปุ่นนี่คือทนมากเลยนะคะ ทนฝนทนแดด แล้วก็ออกดอกเก่งมากเลยค่ะ นี่ดอกตุมๆกำลังใกล้จะออกนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเดซี่แคระค่ะ เดซี่แคระนี่คือน่ารักมากนะคะ แม่เพิ่งสั่งมาใหม่ เหมือนเป็นสาวกเดซี่ค่ะ ชอบมากเลยนะคะ พอเสร็จจากสวนหน้าบ้านก็เข้ามาเก็บอุนจิของเด็กๆแมวนะคะ อย่างที่แม่เคยเล่าให้ฟังนะคะ บ้านเรามีแมวหลายตัว แล้วก็พื้นที่ในการวางกระบะทรายมันมีจำกัดนะคะ แล้วก็เลยมีกระบะทรายไม่ครบตัวต่อตัวของแมวนะคะ ก็เลยจะต้องเก็บอึน้องเช้าเย็นนะคะ หรือถ้าวันไหนไม่มีเวลาจริงๆ ก็คือตอนเย็นก็คือต้องเก็บหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อที่จะช่วยเรื่องกลิ่น แล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศ มีเครื่องดูดกลิ่นช่วยนะคะ มีสองตัวเลยที่ติดกันไว้ แล้วก็วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักน้องเล็กสุดของบ้านนะคะ นั่นก็คือน้องอุตะนั่นเองค่ะ น้องอุตะเป็นสมาชิกตัวที่แปดของบ้านแมวบ้านเรานะคะ ตอนนี้น้องอายุได้ประมาณสี่เดือนแล้วค่ะ น้องเป็นตัวเมียนะคะ แล้วก็เป็นแมวที่บ้านเพื่อนของเพื่อนเขาแบ่งมาให้อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาต้องการลดประชากรแมว บ้านเขาก็คือแมวเยอะเหมือนกันค่ะ มาแรกๆเราก็จะจับน้องอยู่แยกจากพี่ๆไปก่อนนะคะ ประมาณสองสัปดาห์ค่ะ การจับน้องอยู่แยกกันแล้วก็จะได้สังเกตน้องตัวใหม่ด้วยนะคะ ว่าน้องมีอาการป่วยตรงไหนหรือเปล่า แต่ถ้าน้องป่วยเนี่ยน้องก็จะได้ไม่ไปติดพี่ๆตัวเดิมกันค่ะ อย่างอุตะเนี่ยนะคะ มาแรกๆก็น้องมีอาการท้องเสียนะคะ แล้วก็ยังมีเชื้อราอยู่นิดๆนะคะ ตรงหางตรงหูแล้วก็จะมีตรงเท้าน้องนะคะ ที่ยังมีเชื้อรามา น้องติดมาจากบ้านเก่านะคะ อาจจะด้วยเพราะน้องยังเล็กนะคะ ภูมิคุ้มกันน้องอาจจะยังไม่เยอะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ อุตะจะเป็นแมวพันธุ์ขนยาวนะคะ มาช่วงแรกๆ พี่ๆก็จะยังปรับตัวเข้ากับน้องไม่ได้ แต่น้องนี่คือปรับตัวเก่งมากนะคะ ไม่กลัวพี่เลย มานี่ก็จะคอยแอบตบน้องอยู่เรื่อยนะคะ ตอนแรกๆ แล้วก็หลังจากที่จับแยกจากพี่ๆอยู่ประมาณสองสัปดาห์นะคะ อาการท้องเสียอุตะก็ยังไม่หายนะคะ แม่ก็เลยพาไปหาหมอ แล้วหมอก็ตรวจเจอเชื้อราเพิ่มด้วย ก็เลยแนะนำให้โกนขนน้องไปก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาอาบน้ำ น้ำยากันเชื้อรา น้ำยารักษาเชื้อรามันก็จะได้ซึมเข้าผิวได้ง่ายๆนะคะ ก็จะได้หายเร็วขึ้นอุตะนี่คือรักษาเชื้อราแล้วก็อาการท้องเสียมาประมาณเกือบสองเดือนได้นะคะ แล้วก็เชื้อราจากอุตะก็ไปติดพี่ๆตัวอื่นในบ้านด้วยนะคะ ติดเกือบทุกตัวเลยค่ะ ยกเว้นแค่เมลอน เพราะว่าเมลอนจะไม่ค่อยมาใกล้น้องนะคะ รวมถึงแม่ด้วยนะคะ แม่ก็ติดเชื้อราจากอุตะเหมือนกันค่ะ รักษากันอยู่นานมากนะคะ ก็คือเป็นกันทั้งบ้านยาก็จะมีทั้งสเปรย์พ่นเชื้อรานะคะ มีแชมพูอาบ แล้วก็มียากินด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากเชื้อราแล้วก็ท้องเสียก็มีไรในหูอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ แต่ก็รักษากันไปค่ะคุณหมอบอกว่าอาจจะด้วยที่น้องยังเด็กนะคะ ก็เลยภูมิคุ้มกันต่ำ ทำให้น้องท้องเสียแล้วก็ยังหายไม่สนิทสักทีนะคะ ตอนนี้ก็คืออายุประมาณสี่เดือนแล้ว ก็เลยคุณหมอเริ่มให้ทำวัคซีนได้แล้วนะคะ วัคซีนเข็มแรก อุตะนี่คือจะเป็นแมวที่ friendly มากนะคะ เข้ากับพี่ๆได้ทุกตัวเลย แล้วก็จะมีพี่ๆซะมากกว่าที่จะต้องคอยปรับตัวให้เข้ากับเขานะคะ เขานี่เล่นได้กับทุกตัว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออุตะเป็นแมวที่ฉลาดมากเลยนะคะ สามารถทำตามคำสั่งได้ด้วยค่ะตอนนี้อาการท้องเสียแล้วก็เชื้อราไรในหูน้องก็ใกล้หายสนิทแล้วนะคะ แล้วก็ตรวจเลือดเช็คเลือดอย่างละเอียดแล้วก็ไม่มีอะไรผิดปกติค่ะ น้องแข็งแรงดีนะคะ แล้วก็ร่าเริงกินอาหารเก่ง น้ำหนักขึ้นทุกอาทิตย์เลยนะคะ ส่วนพี่ๆตัวอื่นที่ติดเชื้อราจากอุตะก็หายดีกันแล้วนะคะขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปบ้านแมวบ้านเรานะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ